มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ คอลัมน์เป็นประชารัฐ เรื่องอีกหนึ่งคำถามของคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อปีที่แล้วหากใครยังพอจำเหตุการณ์ได้ มีชายคนหนึ่งชื่อนายเอกชัยหงส์กังวานถูกตำรวจจับในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจากการเดินขายเอกสารวิกิลีกส์ และซีดีสารคดีกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของสำนักข่าว เอ บี ซี โดยตำรวจแจ้งข้อหาจากเนื้อหาในวิกิลีกส์ว่ามีข้อความหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สำนักงานกฎหมายราษฎรประสงค์ทีมทนายอานนท์นำพารับอาสาว่าความต่อสู้คดีนายเอกชัยถูกขังอยู่ในเรือนจำหลายวันกว่าญาติญาติทีมทนายและผู้ร่วมติดตามคดีจะช่วยกันประกันตัวออกมาได้ ล่าสุดตามเจตจำนงของนายเอกชัยเองต้องการสู้คดีให้ถึงที่สุดโดยยืนยันว่าข้อความในวิกิลีกส์นั้นเป็นขององคมนตรีสองคนซึ่งเนื้อหาไม่ได้หมิ่นพระบรมเดชานุภาพแต่อย่างใด และมีความประสงค์ให้บุคคลทั้งสองมาร่วมเป็นพยานจำเลยให้ว่า สิ่งที่พูดในวิกิลีกส์นั้นไม่หมิ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาสำนักงานกฎหมายราษฎรประสงค์ทีมทนายอานนท์เดินทางไปยื่นขอหมายเรียกพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาและนายอานันท์ปันยารชุนมาเบิกความเป็นพยานในคดีที่มีนายเอกชัยโดนฟ้องตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ทว่าศาลไม่ออกหมายเรียกให้ นี่คือรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีความที่ผู้ถูกกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง กรณีนี้มีคำถามว่าเมื่อเอกสารวิกิลีกส์ที่ถูกใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิดกับนายเอกชัยถูกระบุว่าเป็นเนื้อหาจากการสนทนากันของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทั้งสามท่าน ทำไมศาลจึงไม่พิจารณาออกหมายเรียกให้ทั้งสามท่านไปเบิกความตามคำขอของผู้ถูกกล่าวหา ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเอกสารชุดนี้ของวิกิลีกส์กันมากและมีการเรียกร้องให้ผู้ใหญ่ทั้งสามออกมาชี้แจงว่าได้มีการพูดคุยสนทนากันโดยมีเนื้อหาตามที่วิกิลีกส์นำเสนอจริงหรือไม่ แต่ทั้งสามท่านเลือกที่จะเงียบเพื่อให้เรื่องนี้จบไปโดยไม่มีการชี้แจง จำได้ว่าเมื่อมีการจับกลุ่มผู้ที่นำเอกสารวิกิลีกส์มาเผยแพร่ในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มีคนไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ใหญ่ทั้งสามท่านที่ถูกอ้างว่าเป็นต้นตอหรือที่มาของเนื้อหา เพราะหากเนื้อหาในเอกสารวิกิลีกส์เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ผู้ที่ถูกอ้างว่าเป็นต้นตอของเนื้อหานั้น ย่อมน่าจะมีความผิดไปด้วย เปรียบเหมือนกรณีการค้ายาเสพติด ถ้าผิดก็ต้องผิดตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ไม่ว่าจะถูกส่งผ่านกี่ทอดจนถึงผู้เสพก็ตาม ไม่รู้ว่าคดีความที่มีคนไปยื่นฟ้องผู้ใหญ่ทั้งสามท่านเอาไว้ ถูกดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรแล้ว สุดท้ายก็ต้องรอดูบทสรุปคดีของนายเอกชัยว่าผลการตัดสินคดีนี้จะออกมาอย่างไร หากผิดเชื่อว่าจะเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันต่อไปอย่างกว้างขวางแน่นอน